สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ได้ดูเขาทำเกี่ยวเรื่องของการสนทนาคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องที่เราส่งไปให้ที่เราเรียกเหมือนกับเรียกเป็นว่าพอดแคสต์นะครับ โดยใช้ NotebookLM โอ้โห ผมฟังแล้วก็ตื่นเต้น รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเขาทำกันยังไง แล้วทำไมถึงออกมาได้แบบนี้ ก็เลยลองทำดูนะครับ เลยลองทำดูครั้งหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะเริ่มต้นแบบมาเริ่มต้นเลย เพื่อที่ เอฟ ซี ครูวัยเก๋าแล้วก็ทุกคนจะได้ทำกันไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ Google เนาะแล้ว search หาคำว่า NotebookLM ตัวนี้อ่าผมไปช้าๆ เป็น step step ง่ายๆอย่างนี้นะครับ สไตล์ครูวัยเก๋าเรานี่แหละ พอมาสู่หน้านี้นะจะมีคำว่า NotebookLM ของ Google นะครับ NotebookLM นี่เป็นตัวของ Google เพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลหรือเรื่องอะไร ความฉลาดนะครับ นี่ NotebookLM คิดอย่างฉลาดขึ้น เพื่อลดภาระให้น้อยลงน่าเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นสุดยอดเครื่องมือที่จะช่วยคุณทำความเข้าใจข้อมูลที่สำคัญที่สุด ซึ่งสร้างขึ้นโดย Gemini สองอ่าเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ลองใช้ NotebookLM แล้วเราก็เข้า Gmail ของเราเนี่ยผมใช้ Gmail อันใหม่เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านเข้าไป คลิกถัดไปดูซิครับว่าจะต้องสมัครไหม หรือจะต้องทำอย่างไร อันนี้ข้ามไปนะครับ ถ้าเขาถามนี้นะครับผมข้ามไปก่อนละโอเค ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ เราก็คลิกกันหน่อยก็แล้วกัน เราอยากจะเราจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจาก NotebookLM ให้ฉันด้วยนะครับ เราก็ตกลง อ่า เราจะได้ข้อมูล ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ยินดีต้อนรับสู่ NotebookLM เห็นไหมไม่ต้อง sign up ไม่ต้องสมัครไม่ต้องอะไรเลย สามารถใช้ Gmail เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ Gmail นี้ผมเพิ่งใช้ครั้งนี้ครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วเราก็มาดู เขาบอกว่า เพิ่มเข้าใจความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับเอกสารใดก็ตาม ใช้แชทบอทก็ได้ แชร์หรือไซต์ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราจะลองวันนี้สร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกคำว่าสร้างโน้ตบุ๊กเขาบอกว่าให้เพิ่มอัปโหลดแหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลนี้จะลากวางหรือเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลด เป็นไฟล์ที่เขาบอกนะเป็นไฟล์ PDF ที เอ็กซ์ ที Markdown เสียง เอ็ม พี สาม ก็ได้ แต่วันนี้เราจะลองใช้เป็นไฟล์ PDF ดูนะครับ ผมก็คลิกที่อัปโหลดแหล่งข้อมูลนี้นะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเอา เอ็ม พี สาม กันนะครับ ผมก็ไปเลือกนี้อ่าผมไปเอารายวิชากิจกรรมสุจริตจิตอาสาซึ่งผ่านการตรวจแล้วใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมเอาบทที่สามเนาะหน่วยที่สามบทที่เรียนที่สามการมีจิตพอเพียงต้านต้านการทุจริต ผมก็คลิกไปที่เป็นไฟล์ PDF นะเราจะเอาเรื่องไหนก็ได้นะครับ เราก็คลิกที่ Open นะเพราะนั้นเราก็จะต้องมีไฟล์ PDF ก่อนนะครับ พอเราได้ไฟล์ PDF มาเดี๋ยวเราก็รอให้เขาโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็ก็โอเค sufficiency นี่เขาก็จะได้เอกสารย่อๆมาละเอกสารของเราเลยล่ะไม่ใช่เอกสารนะครับเป็นข้อมูลมาตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยผมเอาแค่ง่ายๆนะสไตล์ครูวัยเก๋าเอาง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งยากซับซ้อนหรือ ไปเรียนรู้อะไรมากมายขอให้เป็นเสียงการสนทนาแบบเจาะลึกผู้จัดสองคน อ่าเราก็คลิกปุ่มสร้างเลยลองดูนะครับคลิกปุ่มสร้างเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น เขาบอกการกำลังสร้างการสนทนาตามแหล่งข้อมูลหนึ่งแห่ง นะครับเขาบอกอาจใช้เวลาสักครู่ไปที่อื่นก่อนก็ได้เออเห็นไหม เออไปที่อื่นก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะในช่วงที่รอนะเดี๋ยวผมเปิด เปิดเสียงที่ผมทำไว้ไฟล์แรกเมื่อสักครู่นี่ก่อนอื่นเราต้องมีเนี่ย เดี๋ยวผมมีรูปผู้หญิงเขาจะเป็นการสนทนาระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเดี๋ยวผมเอาสองรูปนี้ไปสนทนากันใน Canva แล้วมีไฟล์ PDF ใส่เข้าไปอ่าครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเรารอดูนะครับเดี๋ยวผมจะย่อวิดีโอให้สั้นลง ครับ อ่ามาเรียบร้อยแล้วครับมาเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับเราก็เคยใช้เวลา ใช้เวลาประมวลผลเมื่อกี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ประมาณห้านาที เนาะเดี๋ยวเราดูนะครับว่า เขาจะ เขาจะบอกว่าจะใช้ไฟล์เนี่ยไฟล์เสียงจะมีความยาวหกนาทีครึ่งนะครับเราลองเพลย์ดูนะ ปึ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิดจิตพอเพียงนะครับ ว่าจะนำมาใช้เป็นกรอบป้องกันการทุจริตได้ยังไงบ้าง
อืม
โดยอิงจากเอกสารบทเรียนที่เราได้มา
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะว่าปรัชญาที่เราคุ้นเคยกันดี จะเอามาปรับใช้จริงจังกับการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ อย่างคอร์รัปชันได้ยังไง
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คือสำรวจดูนี่แหละ ว่ามันจะแปลงร่างเป็นเครื่องมือต่อสู้กับการทุจริตในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง อ่า มาเริ่มแกะดูแก่นของมันกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไม่ไม่
จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือความหมายของพอเพียงเองเนอะ
ไม่ใช่เป็นการอ่านนะ เป็นการสนทนาเลยนะครับ
อ้างอิงจากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่
กับสนทนาใน
เก้า
ในอะไรรายการข่าวหรือรายการสัมภาษณ์
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านทรงเน้นว่า เออ มันไม่ใช่แค่การมีพอกินพอใช้
อืม ใช่ค่ะ
แต่คือการรู้จักประมาณตน มีเหตุผล ไม่โลภ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ท่านยกตัวอย่างเรื่อง อยากไปนั่งเก้าอี้คนอื่น อันนี้ชัดเลยว่าถ้าไม่รู้จักพอ มันก็จะเดือดร้อน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ ในเอกสารนะคะ คือเขาชี้ให้เห็นองค์ประกอบสำคัญ สาม อย่าง ที่สร้างจิตพอเพียงขึ้นมา หนึ่ง คือความมีเหตุผล ต้องคิดไตร่ตรอง สอง คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี รับมือการเปลี่ยนแปลงได้
ภูมิคุ้มกันในตัว
ค่ะ เป็น
เป็นไงครับ ฟังแล้วฟังเพลินนะอยากจะฟังจนจบเลยครับ ฟังเพลินนะเนี่ยเราก็แทนที่ เขาจะเอาหนังสือไปอ่าน ก็จะมีเสียงประกอบไปด้วย นะทำให้เกิดการความความเข้าใจในหนังสือเรียนเรามากยิ่งขึ้น นะโอ้โหสุดยอดมากนี้เวลาเราจะดาวน์โหลดจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้คือการแชร์ภาพรวมแบบเสียงไปให้ผู้อื่นใช้ได้นะครับแต่มาคลิกที่สามจุดตรงนี้เนาะ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด นะครับนี่เปลี่ยนความเร็วในการเล่นได้นะจะให้พูดเร็วขึ้นช้าลงอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับได้ทีนี้เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด นะครับนะเราก็ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ละนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดฟังดูอีกทีก็ได้นะหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิดจิตพอเพียงนะครับ ว่าจะนำมาใช้เป็นกรอบป้องกันการทุจริตได้ยังไงบ้าง
อ่า
โดยอิงจากเอกสารบทเรียนที่เราได้มา
โอเคไหมครับโอเคไหมครับทีนี้เราก็อาจจะเอาไปอะไร <coughs> ไปวางไว้ใน Canva เนาะเดี๋ยวเราเปิด Canva ดูนะครับปึ๊บ นะเราเข้า Canva นะครับ อ่าหรือจะใครจะไปใช้ CapCut หรือโปรแกรมอื่นก็ได้อันนี้ผมก็จะใช้ตัวเมลตัวเดิมก็ได้นะครับเราคลิกดำเนินการต่อ อันนี้เราก็จะใช้ Gmail ตัวเดียวกันที่เรามีใน Canva อยู่แล้วด้วยก็ได้นะครับ อ๋อนี่ปลดล็อกฟังก์ชันโอ้โชคดีเลยนะครับโชคดีเลย เป็นลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยเห็นไหมครับอ่า สิบห้าล้าน เป็นคนที่สิบห้าล้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ capture หน้าจอไว้ก่อน โอ้โห หาหาไม่ได้เลยนะครับแป๊บนึงนะ ช่วงบรรยายนี่พอดีเลยเป็นคนที่สิบห้าล้านของโลกนะครับหลังจากที่ผมทำได้ประมาณ หกหมื่น ในครั้งแรกเพราะนั้น โอเคเป็นคนที่สิบห้าล้านนะครับ เลขสวย อ่าเรามาต่อกันก็แล้วกันนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับคลิกไปกันเลย ให้ดู Canva ไปเพลินๆ โอ้ได้ตื่นตาตื่นใจกับ Canva ไปด้วยได้ได้เรียน ได้เรียนรู้กันหลายตัวนะครับเพราะถ้าเราได้ตัวใหม่มาเนี่ยมันจะมี Canva AI นะครับโอ้โชคดีนะครับเพราะว่า บางคนก็ยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมใช้เวอร์ชันใหม่กันเลยนะครับของ Canva อ่าทีนี้เรามาตัว Presentation เราสร้าง Presentation นะครับเดี๋ยวเราสร้าง สร้างอะไรห้องบันทึกเสียงเหรอห้องสนทนาก็แล้วเนาะ เป็น template แบบห้องสนทนากันนะครับ มีห้องสนทนาอ่า present ปึ๊บเราเอาช่องนี้ก็ได้นะครับโอเค ตัวนี้เราลบออกไปก่อนเนาะอ่า เราก็ไปอัปโหลด นะครับอัปโหลดรูปภาพมา อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งใช่ไหม รูปนี้อ่าโอเค <coughs> ผมคลิกองค์ประกอบเนาะเอากรอบนะครับ เป็นรูปวงกลมตรงนี้เนาะ อ่าแล้วผมเอารูปมาใส่ อันนี้ก๊อป สองอันอะไรก็ได้เนาะ แล้วผมก็เอารูปมาใส่หนึ่งรูปปึ๊บ อืม แล้วอีกรูปหนึ่ง มาใส่ปึ๊บอ่า รูปนี้เนาะเราให้พลิกดีกว่านะ ให้หันหน้ามาหากันหน่อย เออจะได้ดูจะได้ดูว่าเออเขาทาเขาทานะครับ ครับเมื่อเราได้รูปจัดวางรูปภาพเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอารูปภาพเนี้ยไปทำต่อใน CapCut ก็แล้วกันนะครับให้เราคลิกที่แชร์ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับหรือ เจ พี อี จี ก็ได้แล้วเราก็คลิกดาวน์โหลดเก็บไว้อ่า พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเข้า CapCut กันนะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมแบบไปที่ CapCut ก็แล้วกัน ครับ ปึ๊บ จริงทำในนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทำทั้งสองอย่างกันละกัน ผมก็คลิกที่ Create New Project Create Project นะครับ ก็จะขึ้นมาตัวนี้ เราก็ไป รูปภาพมาก่อน <coughs> แล้วก็อัปโหลดเสียงใช่ไหมครับ Import เสียงมา อ่า เราก็ลากรูปลงมานะถ้าใครที่เป็น CapCut แล้วเนาะก็จะง่าย แต่ใครไม่เป็นผมก็ทำช้าๆแบบนี้นะครับพอเราได้สอง ได้ข้อมูลมาสองตัวแล้วเราก็คลิกที่เครื่องหมายบวกก็จะลงมาตรงนี้ แล้วคลิกที่ เครื่องหมายบวกของ เสียงก็จะลงมา ทีนี้เสียงเนื่องจากเสียงยาวกว่าภาพแล้วเราก็ขยายภาพให้ไปเท่ากับเสียง นะครับ ก็จะใช้ ลากไปเลยนะครับพอจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่หกนาทีใช่ไหม เดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ test ดู
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิด
โอเคพอได้นะ import ผม import ตัวนี้มาให้มันดูว่ามีการเคลื่อนไหวเนาะผมก็ import ตัวนี้เข้ามานะครับ เออให้มันอยู่ล่างลงมาเนาะ จะได้อยู่คนละชั้นกันนะครับเสร็จแล้วผมก็จะไปตัว ลบ สีเขียวนี่ออก โอเคนะผมคลิกที่ remove บี จี เนาะมาตัวเขียวนะครับ คลิกที่ remove บี จี คลิกตรงสองเนี่ยก็ตัวเขียวก็จะหายไปเดี๋ยวก็ย่อกัน อ่าย่อตัวนี้ให้ดู นั่นหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวลองเพย์ดูนะ ปึ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนว
เดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ตรงนั้นมันมันพื้นมันเป็นอะไร มันเป็น เป็นฉากใช้สีขาวเราจะมองไม่เห็นชัดก็ย้ายมาตำแหน่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
คิดจิตพอเพียงนะครับ ว่าจะนำมาใช้เป็นกรอบป้องกันการทุจริตได้ยังไงบ้าง โดยอิงจากเอกสารบทเรียนที่เราได้มา
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะว่าปรัชญาที่เราคุ้นเคยกันดี จะเอามาปรับใช้จริงจังกับการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ อย่าง
โอเค พอได้นะ ผมก็จะไป export เลยนะครับ ผมคลิก export ตรงนี้ผมตั้งก่อนเนาะ ตั้งเป็นสนทนา สนทนา NotebookLM เนาะ ตรงนี้ผมก็ไปที่เก็บไว้ในโฟลเดอร์ของผมเนาะ NotebookLM แล้วก็ select แล้วก็ export ไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิดจิตพอเพียงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตรง TikTok ตรงนี้เราไม่ต้องก็ได้นะครับเราก็ cancel ไป
ก็น่าสนใจมากนะคะว่าปรัชญาที่เราคุ้นเคยกัน
cancel ไป ใช้ดีปึ๊บ notebook อ่า ดูนิดนึง ไฟล์ที่เรามาก็จะเป็นสนทนาตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งถึงแนวคิดจิตพอเพียงนะครับ ว่าจะนำมาใช้เป็นกรอบป้องกันการทุจริตได้ยังไงบ้าง
อืม
โดยอิงจากเอกสารบทเรียนที่เราได้มา
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะว่าปรัชญาที่เราคุ้นเคยกันดี จะเอามาปรับใช้จริงจังกับการแก้ปัญหาใหญ่ๆ
อ่า โอเคนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละ step step เราจะได้เรียนรู้หลายอย่างเลยหนึ่ง เราใช้พอดแคสต์ของ NotebookLM นะ โดยใส่ไฟล์เข้าไป แล้วก็สร้างเสียงสนทนาขึ้นมา แล้วเราดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ไปทำภาพใน Canva เนี่ยภาพนี้ใน Canva เนาะ พอทำภาพใน Canva ปุ๊บ เมื่อกี้โชคดีว่าผมเป็นคนที่ สิบห้า ล้าน <laughs> ใครที่ได้แล้วก็โอเค ใครยังไม่ได้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ พอเราได้ภาพจาก Canva เสร็จปุ๊บ ก็เอาไปใส่ใน ตัดต่อใน Capcut นะครับ ก็คือผมจะเอาไฟล์ที่เป็นคลื่นเสียงเนี่ยใส่เข้ามา มันจะได้ดูเป็นเคลื่อนไหวหน่อยนะครับ เป็นการสนทนาเป็นเสียงนะครับเสร็จแล้วเราก็ export เก็บไว้แล้วเราก็มาใช้แบบที่เราดูนี้เป็นไงครับ step by step นะ ถ้าสนใจก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ